สวัสดีครับอยู่กับงานช่างสัมปะปินะครับ วันนี้ผมจะมาทำที่แขวนเปลนะครับ แบบนี้ครับ ซื้อมาแล้วนะครับ แต่ว่าเอาไปแขวนระหว่างเสาเขาว่าเกะกะนะครับ ผมก็เลยจะทำใหม่นะครับ เอาแบบว่าย้ายไปนู่นไปนี่ได้นะครับ อุปกรณ์มีไม่เยอะนะครับ ไม้ยูคาเนี่ยครับ3 ลำ ความยาวก็ประมาณ 4-5 เมตรได้นะครับ แล้วก็จะมีเนี่ยตะปู3นะครับ เอาไว้ตอกนะ อุปกรณ์มีแค่นี้แหละครับ เราไปทำการตัดไม้กันก่อนนะครับ ครับผมก็ได้ตัดไม้ยูคาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะได้นี่ครับตัดตรงนี้ท่อนนี้นะครับ ความยาวอยู่ที่250 เซนนะครับ4ท่อนนี้ความยาวอยู่ที่160 เซน4ท่อนนี้ความยาวอยู่ที่70 เซนติเมตรนะครับ2ท่อนนี้ความยาวอยู่ที่100 เซนติเมตรหรือ1 เมตรนะครับเดี๋ยวเรามาประกอบกันเลยครับ ตอนนี้ผมจะทำส่วนที่เป็นเสาก่อนนะครับ ผมจะทำเป็นลักษณะทรง A แบบนี้นะครับ ประกอบกันเลยครับ อันนี้เป็นท่อนที่ว่า160 เซนติเมตรนะครับ อันนี้100 เซนนะครับ ผมจะทำการตอกตะปูเข้าตรงนี้นะครับ อันนี้ผมจะวัดลงมาประมาณ20 เซนได้ตรงนี้นะครับ ผมจะเจาะนำก่อน ตอกด้วยตะปู3นะครับ ต่อมาผมจะประกอบท่อนที่เป็น100 เซนนะครับ แล้วก็วัดขึ้นมาก็โดยประมาณได้นะครับ อันนี้ผมจะวัดขึ้นมาประมาณ40 เซน ฝั่งนี้ก็ให้เท่ากันนะครับ40 เซนติเมตร เจาะนำก่อนได้นะครับ อีกตัวหนึ่งก็ทำลักษณะเดียวกันนี้นะครับ เอาตัวล่างเป็นแบบเลยก็ได้นะครับ เราไม่ซีเรียส โอเค ส่วนที่เป็นเสาเราก็ได้แล้วนะครับ ลักษณะก็ประมาณนี้ ต่อมาเราจะประกอบส่วนที่เป็นคานบนนะครับ ความยาวอยู่ที่250 เซนติเมตรนะครับ ผมจะเหลือหัวไว้ตรงนี้10 เซนติเมตรนะครับ หัวไม้ตรงนี้ เราก็มายึดอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ครับประกอบคานเสร็จแล้วก็ยังโยกลักษณะแบบนี้นะครับ เราต้องใส่ตัวค้ำด้วยนะครับ ตัวค้ำของผมความยาวอยู่ที่70 เซนติเมตรเอายาวกว่านี้ก็ได้นะครับ ผมจะใส่ในลักษณะแบบนี้นะครับ ยิงตะปูเข้าตรงนี้ ก็เป็นอันเสร็จแล้วครับ ครับทำเสร็จแล้วเราก็มาทดสอบกันนะครับเปลที่ผมซื้อมานี้ก็ราคา50 บาทนะครับก็รู้สึกจะสั้นไปนิดนึงผมก็ทดสอบดูนะครับเอาสอดเข้ารูตรงนี้ได้นะครับไม้ยูคาเราไม่ได้ใหญ่ ฝั่งนี้ สั้นนะครับผมก็ทำตัวคล้องตัวนี้ขึ้นมาใหม่นะครับแล้วก็เพิ่มได้นะครับความยาวเนี่ย ผมรู้สึกว่าทำแบบนี้สบายนะ ทำแล้วสบายเพราะว่าได้นอนถ้าทำจอบทำเสียมมีแต่จะไปขุด <laughs> ทำแบบนี้สบายแน่นอนนอนสบายเลย นี่ของเอาไปเลยผมน้ำหนัก70กว่าโล โอ้โห นี่ ย้ายไปที่ตรงไหนก็ได้นะครับบริเวณบ้านเรานะครับ ตรงไหนร่มๆเราก็ไปเนี่ยเห็นไหม ถ้าหงายท้องนี่ <laughs> แกว่งได้ครับแกว่งได้โทษทีนะครับ นี่ ลักษณะแบบนี้ก็ได้นะครับ โอ้โหฝันละเลขสัก3ตัว <laughs> โอเคก็ถือว่า เยี่ยมเลยครับทั้งหมดเนี่ยครับผมก็คำนวณยากอยู่นะครับเพราะว่าไม้นี้ผมไปตัดมาฟรีข้างบ้านนะครับตะปูก็ใช้ประมาณ16ตัวเองตะปู3นะครับก็คำนวณยากนิดนึงนะครับงบประมาณก็อันนี้ไม่ว่ากันนะครับก็ท่านผู้ชมลองคำนวณดูว่าหมดเท่าไหร่ก็ถือว่าเนี่ยน้ำหนักเบานะครับย้ายไปไหนก็ได้ ปึ๊บนี่ แม่บ้านด่าหน้าบ้านเราก็ไปหลังบ้านนะครับ ย้ายไปเลย <laughs> โอเคก็ถือว่า แจ๋วเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านนะครับก็ถือว่าทำได้ง่ายนะครับไม่ได้ยากอะไรครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ผมเลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ